สิ่งของพิสดารที่คนพยายามนำขึ้นเครื่องบิน
A club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends sat at the table doing shots, drinking fast.
หลายคนคงทราบกันดีนะครับว่าการนำสิ่งของขึ้นเครื่องบินนั้น ก็ล้วนแล้วแต่มีกฎเกณฑ์ข้อบังคับต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการนำปริมาณของเหลวที่ขึ้นเครื่องบินได้ หรือสิ่งของต้องห้ามต่างๆนะครับ ซึ่งหลายคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าสิ่งไหนที่สามารถเอาขึ้นไปบนเครื่องบินได้ หรือไม่สามารถเอาขึ้นไปบนเครื่องบินได้นะครับ แต่ก็แล้วครับ มีเหตุการณ์แปลกๆต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นทั่วโลกกับสายการบินต่างๆนะครับ ที่มีผู้โดยสารเนี่ยนำสิ่งของแปลกๆขึ้นไปบนเครื่องบินนะครับ เราจะมาดูกันว่าสิ่งของแปลกๆนั้นมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ เหตุการณ์แรกครับเกิดขึ้นที่สนามบินนานาชาติแอตแลนตาในปี สองพันเจ็ด ครับ เมื่อชายชาวเกาหลีใต้คนหนึ่ง ถูกพบว่าเขาได้นำเอางูเนี่ยบรรจุใส่ถุงนะครับ แล้วก็เอาไปใส่ในกระเป๋าเดินทางเพื่อนำขึ้นเครื่องบิน แต่ก็ยังดีครับที่มันถูกจับได้แต่ก่อน ไม่งั้นละ แหม ถ้าขึ้นบนเครื่องบินไปไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากว่าคุณคิดว่าเหตุการณ์แรกมันก็ไม่ได้แปลกอะไรมาก มาดูเรื่องนี้สิครับ หนุ่มชายชาวฮ่องกงนะครับ ที่พก iPhone ถึง เก้าสิบสี่ เครื่อง เก้าสิบสี่ เครื่องครับ คนเราปกติเนี่ย ถ้าพก iPhone สองสาม เครื่องมันก็ไม่ได้แปลกอะไรใช่ไหมครับ แต่หานี่มันพก เก้าสิบสี่ เครื่อง และมันก็ยังผูกติดกับตัวมันอีก มึงคิดว่ามึงเป็นมนุษย์ระเบิดพลีชีพแล้วไงฮะ และแน่นอนครับ ถูกจับจนได้ครับ เมื่อมันเดินผ่านเครื่องตรวจจับโลหะ แน่นอนครับ ร้องไม่รอด แมงมุมทารันทูล่า ถือเป็นแมงมุมอีกหนึ่งชนิดนะครับ ที่มีพิษร้ายแรงมากที่สุดในโลก เพียงแค่ตัวเดียวคุณก็ไม่สามารถนำมันขึ้นเครื่องบินได้แล้ว แต่คู่รักชาวเยอรมันคู่นี้ครับ เขาเดินทางกลับจากอเมริกาใต้ และเขาได้นำแมงมุมถึง สองร้อย ตัวบรรจุในถุงพลาสติก และนำขึ้นเครื่องบิน แต่แล้วก็ถูกจับได้ที่สนามบินในกรุงอัมสเตอร์ดัม แหม่ มึงก็คิดได้นะ แมงมุม สองร้อย ตัว ปลา ห้าสิบเอ็ด ตัว ในปี สองพันห้า ครับ เจ้าหน้าที่สนามบินนานาชาติเมลเบิร์น ได้ตรวจพบสิ่งแปลกๆ และเคลื่อนไหวอยู่ในกระโปรงของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ พวกเขาจึงตัดสินใจนำตัวเธอไปตรวจสอบ และพบว่าภายใต้กระโปรงของเธอนั้น ได้มีถุงบรรจุปลาเขตร้อน ห้าสิบเอ็ด ตัว เอาไว้ในถุงพลาสติกใต้กระโปรง หืม อย่างนี้ก็ได้หรอ
Yeah.
ผู้โดยสารคนหนึ่งนะครับ พยายามนำระเบิดทั้งหมด สี่ ลูกใส่ในกระเป๋าเดินทางเพื่อขึ้นเครื่องบินนะครับ แต่แน่นอนครับว่ามันถูกจับได้เสียก่อนนั่นเอง ไม่งั้นละมึงเอ้ย บูม เข็มขัดพรหมจรรย์ ถึงแม้เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมายต่างๆนะครับ แต่มันก็แปลกสุดๆครับ เมื่อหญิงชาวอังกฤษคนหนึ่ง ถูกตรวจพบเมื่อเดินผ่านเครื่องตรวจโลหะที่สนามบินนานาชาติเอเธน ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตรวจพบว่าเธอกำลังใส่เข็มขัดพรหมจรรย์อยู่
Oh yeah.
ที่สามีของเธอใส่เอาไว้ให้ เนื่องจากกลัวว่าเธอจะนอกใจในการมาเที่ยวพักผ่อนในครั้งนี้ อืม แล้วมึงจะขี้จะเยี่ยวไงครับ เด็กชายวัยแปดขวบชาวไอวอรี่โคสต์ถูกจับยัดใส่ในกระเป๋าเดินทางเพื่อหลบหนีจากประเทศโมร็อกโกไปยังประเทศสเปน แต่ไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้ายของเจ้าหนูที่ตรวจพบได้เสียก่อน และนี่คือสิ่งพิสดารที่คนพยายามนำขึ้นเครื่องบินที่ได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมนะครับ ถ้าหากว่าชอบก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ